เอาละนี่สาเด้อคนพอจักกล่าวเรื่องกาลเกตเดินดงตาพญาท่านสูริวงศ์ดีวงแม่กังท่อนแล้วขึ้นที่อาสานีแก้วเตกกับบริทรงตรงลานย่อนั้นแล้วไรหลอกไปละแม่ละแม่หลอกไปว่าส้มไปสวนบุญฟังเสียงดังเลยละแม่ตุ้ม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 ไหลพามีโคกันตุ้มตุ้มไหลพามีโคเย็นปึงตัวเรือแม่นสูงสุดแม่นสูงสุดสวกันไหลสั้นคิดเป็นนางเรือแม่นนวลนองมาลีจันโอ้ยพันคาพันคาพันคาเรียนนอนวนเลย แล้วเด้อแม่จึงรีบเลี้ยงมาเลี้ยงมาไปพอมาพนางพี่สู่ตูเด้อแม่นเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วแม่นบอลลื่นไออาจจะได้เด้อแม่นฟ้ากันแม่นฟ้ากับพ่อลอยลองสวนกู้หัวในสวนกวางมาลีจันเคยผ่านมากาลาเกียรติเท้าเกียรติเท้าคือดำดังกันเพราะเราจะบอกเด้อแม่นซ้ำนานซ้ำนั้นเลยเขาตักเตือนนี่เป็นเสียงเด้อแม่นมาลีจันมาลีจันแน่นอนจำได้ที่ไปเป็นนาสมัยกำมอปะก้อยอยู่ตับเขานี่ต่อมาว่าปันเราเบาเบาเลยไปไหนผู้ผาป้าหิมาพันกวงกวงเขากับบักเสียนะแตกตื่นแตกตื่นแตกตื่นเลี้ยนนอนหวนเลย ถ้าเด้อเมียเสียนะเอาเกินเอาเกิดพวกเขาคอยลำดู สมมุติน้ำตามขี้โพเลียง หรือว่าท้องเลียง หมอลำมาเพียงนั้นเห็นน้ำเลี้ยวว่าเท้ากาลเกต หมอลำกาญจนาสมมุติน้ำตามเท่าเลย เป็นนางมาลีจันทร์ หมอแค้นนี่เป็นเสนาอมาตย์ หมอแค้น เซฟนี่ให้เป็นมา ว่าแล้วเท้ากาลเกตสิไปจูงมามาขี่ซะก่อน อันนี้ก็ครับผมเตรียมมาหลดเนี่ยครับผมโอเคครับ เดี๋ยวล่ำนี่ท่านจะเข้าเนี่ยครับสักครู่ให้เปลี่ยนมาเด้อพี่
โอเค
เนี่ยว่างันคือเกิดอยู่
เอาไปเอาเรื่อง
โอ้มาตัวนี้นี่ ชี้ดี แต่ว่ามาโจอยากสีจอยเนี่ยจังหน่อย อันนี้มาเซฟ ยอยอยอมึงจะจัดทำแล้วไหน แล้วเด้อแม่จึงรีบเลียงมาเลียงมาไปพ่อพ่อพ่อนะพี่สูตรดูเด้อละแม่ แม่หยังแล้วเนี่ย
เอาไปเขาไปหามา
ผู้ใดไปหำมาแล้วเนี่ย
แตนตอดแตนตอด
เอาละฮะนี่สาเด้อคนแม่แล้วเด้อแม่จึงรีบเลี้ยงมาเลี้ยงมาไปพ่อมาบ่นางเปโสโตเด้อละแม่นเมืองแล้วเมืองแล้วแม่นบอลเลือนใดอาจจะได้ได้แม่นพากันแม่ละแม่นพากันลอยลองสนกวงในสนความมาลีจันเคยผ่านมากาลาเกียรติเท้าเกียรติเท้าคือดาวจังการพ่อละจะบอกเดินแม่นซ้ำนั่นเล่าซ้ำนั่นเลยเขาตักเตือนนี่เป็นเสียงเดือแม่นมาลีจันแม่นลีจันแน่นอนจำได้สิไปเห็นหน้าซ้ำไม่คำมอนลาไปควันยนตาบอกเขานี่ต่อมา พ่อว่าแล้วบ่าเบาเลยไปไหนผู้ผาไปมาพานกูวังกวงเขากับบอกเสียนังแต่ตื่นแต่ตื่นแต่ตื่นเดียน หัวเลยป้าเดือแม่เสียหน้าเขาขึ้นเขากับพวกเขาคอยลำดู ตอนนี้เท้าก็เลยเกตขี้มาลัดดงพงป่า มาหอดนาเวียงนาวางของนางมาลีจันทร์ สมมติว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนดึกสงัด เสนาอมาตย์นางสนมนอนหลับมิดสิลีเบิดอีแม่ เท้าก็เลยเกตขี้มาได้ พาโขกพาปลาลัดดงพงป่าขามเหยียบน้ำบักเล็บแมวกับพองกัน เพื่อที่เขามาหานางมาลีจันทร์ ตอนนี้เจ้านอนหลับอยู่ นอนหลับอยู่แต่มายืนเซ็กซี่อย่าง ว่าต้องยั่วคอยดอกหน้ามันนี่ นอนให้มันสมบทสมบาทให้จังหน่อย เอาเตียนสินนั่นทำเมื่อเสียกเหลียวเบิ้งอยู่นั่น เท้าก็เลยเกียก็เลยซองหน้าต่างพ่อหน้าต่างอยู่แม่ หน้าต่างสมัยตะกี้มาท่านมีแนวเปียดแนวเปิดมันเปียดตะปองซอวอเจอก็เลยพอเบิ้ง
ไปเอาเงินก่อนเท่ากะละเกด
โอ้กุหลาบแดงคอยว่ามันเจ้าเมียบันแล้ว จะลองให้ได้กุหลาบแดงก็ได้ ท้าวก็เลยเกตไปเห็นนางมาลีจันนอนแก้ผ้าป่าโตขาวอยู่จูนพวนอยู่แม่ ท้าวก็เลยเกตก็เลยเข้าไปในห้องของนางมาลีจัน แล้วว่ามาลีจันเลย บาดเจ้านอนหลับแล้วก็ยังงามอยู่คือเก่าอยู่คือ เก่า เกียรติเกษาหอดเก่าขนมกลุ่มกินกัน หอมไหลได้ได้อมอยากเสยส้มกัวกิน มาผีจะเข้านะมาทางกลางผีมัน
เออไปทางมันนางไงๆนะมาดิจันเมื่อย
นอนนี่ละเออมาแต่นอนก็ได้ดอกหอมไหลได้ได้อมอยากเสยส้มกัวกินบอนซอคอต่อแจมอยากดังตุยเบิงแต่นอ ละขันนั่งหูเมื่อพ่อเจ้าสิว่าขันสันไหนอ่อนซ้อนหลายอยากก็ดังลงถุยตั้งเตียวขันถึงแก้ม ไม่ยังแหละแม่นาคสิออกที่บ้านเนี่ย เราอดเสนียมนางนองมองนางคิดไปทั่วอ้อยสิมอบความเป็นผัวย้ำเจ้าหลับอยู่จังสีแนวนี้ก็บอกควร อีแม่เอ๋ยกันสิลวงนางนองยามนางนอนมิดสิลีสีบ่หูว่าพี่ฝากของดีไว้ให้น้องมีแห้งท้องแต่ผู้เดียวพอนะ ว่าท่านั้นก็เลยปลุกมาลีจันขึ้นมาเจียวจังสิสวงในป่าไต เสียนะ เสียนะ ผูกนั่งมาลีจันให้ข่อยเนี่ยเสียนะ น้องบ่เคยจักเสีย
เจ้าบ่เคยติดเนี่ยบ่เนี่ย มารีจัน มารีจัน
เออถวยปนกับยุบประตูนั่นล่ะไปหากินเอา
เอา
มันเป่าแค้นกับเป็นตัวนี่แหม่
เป็นจังไดล่ะพี่น้อง การสั่งให้ดอกหน้าสวน กระบวนการทำนาว่าจังไดเนาะปีนี้ ผู้ฟังเอ๋ยแม่นฝนดีเนาะหรือแรงฝนตกแห้งแรงหรือบ่ คือสิดีเนาะพอขอมาเป็นลูกแรงโดยน้ำเจ้าหาบเข้าเบาว่าแน่เด้อ แล้วขอเป็นลูกเป็นเต้าดอกไอพี่ขอเป็นแฟนเว้าเป็นแฟนขอเป็นเคยอีแม่เอ้ยอย่าสั่งข่าว เสียงเกี่ยวก่าวในตอนนี้สมหลักโทมาแจ้งข่าว ชาวอีสานยานไต้ขันทนสู่ว่าแข็งดี ตกมาในตอนนี้จิลาลงคงอวยล่าทั้งแม่คนสวยเข้าไปในมานกัง ค่อยฟังบัน คือเงินแท้แม่เอ้ย ขอบพระทัยเสด็จแม่ ครับผมได้ยกครับผมครับได้ครับครับผม ครับผมสิพยายามเบิร์นให้เด้อครับกุหลาบแดงเด้อ
เอาล่ำก่อนเดียวคือหมันแต่ว่า
บ้า เมื่อนี้ก็หอดเวลาสามโมงเช้าเก่านาฬิกาแล้ว ก่อนสิเข้าไปหานางมารีจันทร์เขาต้องไปกราบทูลเสด็จพ่อซะก่อน แต่บ่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เสด็จพ่อ อยู่แห่งหนตำบลใดกับบ่ท่านรู้ อยู่ตำบลย่างนี่ติเสด็จพ่อ เสด็จพ่อ เสด็จพ่ออยู่ทางใดพะยาค่ะเสด็จพ่อ นี่ติเสด็จพ่อ
เออปุ่นละเมื่อจะเด็ดพอรวบลาบรวบลาบอยู่ปุ่น
เสด็จพ่อ
มาแล้ว
นี่เสียงม่วงๆนี่ติเสด็จพ่อ นี่ติเสด็จพ่อ ขอบพระทัยเสด็จพ่อเอ้ยก็เดี๋ยวมาหลบรอคือข่อยแต่ตอนนี้นะ เสด็จพ่อ ไม่แท้เจ้ามาหากินหมักเล็บแมวอยู่นี่เองติเสด็จพ่อ มีเลี้ยงใดขัดข้องมองใจให้เจ้าว่า
เราดีดพิน
เอามันบ่มีเสด็จพ่อสมมุติเอาไงดอก มีเลี้ยงใดขัดข้องมองใจให้เจ้าว่ามีเลี้ยงใดล่ะนะเชิญเว้ากล่าวแถลงเสด็จพ่อ
แฟนสาวสาว มีจดหมายมาฮอดบ้าน น้องส่งผ่านไปสนีความบังดีอยากเป็นมิตรน้องเล่าไข่ขันหมดตัง
พระเอกเก่า
ลานางเอ๋ยขอขอบคุณเด้อลา
ผู้หลาสินออกความลวดไล่
ที่น้องส่งจดหมายมาว่าอยากได้กันรูปถ่ายโอ้ยเอาเงินก่อนดอก
เอาตะกอนถอดเสด็จพอเอ้ยเมื่อนี้เขาแห่งหากินเฟื่อนเสด็จพอนี่ตอนนี้เอาตะกอนต่อ
ขอบคุณครับ
เจ้าเปล่านั่นมันกำลังมาอีกแล้วนั่น
นี่อะไร
ล่ำไปเลยเสด็จพอ
แล้วก็
หอดจดหมายอย่างนี้แล้วหัน
ว่าตัวพี่นั้นเชียลาอยากอายบ้านหมูฝูงเด่นหอ
บ่สมพี่นี่ยองว่าโตพี่น่ะสวยเก๋อยากเห็นเด้ขันโตจริงสิท่าดีคือนางน้องมาจังไดเสด็จแม่
แม่ทุนหัว
คือจังว่างคนเบาเพิ่นเอามาทวนอ่าน
เออ
ลานางเอ๋ยบ่เป็นจริงดอกน้องลาซ้ำพี่บา
โอ้โห
ลาพี่ชายโอ้ยเด่นน้อยโอ้ยน้อย ลันนาย
อัน ฝ่ามือเสด็จพอจะได้เป็นตา
ขอบคุณครับ
ฝ่ามือเสด็จพอจะได้เป็นเอาไปไต่ขี้ดีดดีแท้
นี่ละใบตาลจะโบจักติ
ว่าแม่นใบตาล นี่ติเสด็จพอเฮา
นี่แหละเสด็จพอ
โอ้เสด็จพอกระเสียงดียังนี่เชียวเลย มี
พระเอกเก่า
พระเอกเก่า
เออตัวข่อยยุคขณะเดียวกันแต่กี้น่ะนะ
โอ้ย กะย้อนเล่าเสียงดีหรอแม่เนาะ
แมน
ยุคนาไหนพี่
ยุคคณะสอพัฒนาตะกี้หมอลำโมทำนองขอนแก่นนี่แหละ อืมสอพัฒนาบันเทิงสมัยตะกี้
เอา เดี๋ยวนี้มูเจ้าคือได้ออกมาเป่าแค้นเดียดเพี้ยน
เดี๋ยวนี้เขาไล่ตัวข่อยออกเขาได้ตัวข่อยแล้วออกมาตัวข่อยเกีย
ไปยังจังไรออกล่ะพี่
อืม
ไปยังจังไรออก
ตัวข่อยไปรอดต่อหางเคียงเพิ่น
เสด็จพอตื่นแล้วดิ
ตื่นแล้วเขาไปหาน้ำมาริจันเลย
เสด็จพี่เฮาเดี๋ยวเสด็จ เสนา
เสด็จพี
เสด็จพี่
มันต้องไปน้ำกันเสด็จพีเอ้ยมีเรียงใดกันของมองใจให้เจ้าว่ามีเรียงใดขนาดเชิญเราก้าวแถลงกับพี่น้องเขาเสด็จพี
สำบายดีทั่วหน้า มวลมิตรชาวอีสาน ผู้ที่มาฟังฉันในวันนี้
เอาไปเอาเงินอีกปะเนี่ย
และฉันออกมานี่เป็นนางเอกตัวละแม่
นางเอกดิ
ตั้งแต่ก่อนแต่กี้เป็นกะลีอยู่บ่เศร้า
หมอลำกระเทยตอนนี้
โอ้ยฉันนี่บ่อยากเล่าประวัติเก่าเรื่องของฉัน ไฟไหม้ส่องตัวละยายพระนางเตตะเกียงลม และศาสนามันสวยหีควายนับมือไง
เอากะหรี่เก่า ไว้
หีคนนับมือน้อยแต่หีข่อยบาดบ่มี
มาเรียนตนแต่
เสียงกับเสียงบ่ดีปานใดแล้วแนวกระเทยมันเสียงไง
แมนอยู่
ขั้นได้เหล่าน้ำอีแม่เจ้าภาพจักกวดน้อยเสียงข่อยคือซีดีผู้ฟังเออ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 
บ่มีจะขวดหน่อยติเจ้าภาพบ่พ่อให้เล่าได้เปลี่ยน
อาเสด็จลุงเขา พี่พี่พี่จะรับเป็นบ่พี่ เจ้าเห็นเพื่อนได้เงินบ่พี่
มามารับรางวัลน้ำเจ้าภาพจังสิเสียงดี
เอาได้อีหลีอ่ะ
อืม
โอ้ ให้กินน้ำเนี่ยเด้อ เอามารีจันเจ้าตื่นไปเดี๋ยวนี้
เราตื่นแล้ว
ว้ายโศกกันดังปานนี้บ่ตื่นกับพี่บ้าทอนแล้วเนาะ จักไปได้พอ
นี่แม่เอ๋ยว่าท่านั้นมาลีจันก็เลยเตือนย้ำกลางคืนแสงเทียนพ่อเหลี่ยมเหลี่ยเสียนพี่เนี่ยบ่นอพอที่เดียวไปพ่อปะไก่นางเริ่มเลียนนอนกำมาเทพแผงสอนมองตากันได้แต่เองตากระดังยังบ่เป็นพี่เลยเห็นชมล่างดึงพนังยังบ่อยู่ที่บังตาบังหูมาเห็นยอดซอฟ้ามาแท้ตั้งแต่เว้นว่าพี่เป็นคนบ้าตามใจไอ้บ่เคลือดบ่ลังเกิดอีน้องกับนางลาต่อเม็ดงา มาลีจัน
จ้า
บัดนี้เดี๋ยวสิได้กอดกันได้เฮามัน
จ้าน้องมักอยู่ต้น
มาลีจัน มาลีจัน ท่านมาลีจันสีขากันลายเกตกันให้มันถืออีหลีซ้ำจ้ะ หาถงยางยากโยชมมือนี่ ขั้นมาลีจันสีขากันลายเกตกันย่อมไต่ขั้นสีหมายเอาเงินพี่กะยินขั้นดีสื่อป้าเดี๋ยวมือคว้าหนาวดึงพนักมาเทียมพา กาลาเจตเลยเอากล้วยตัวลาน กาลาเกตเลยเอากล้วยตัวลาน
แม่นหยังกล้วย
ถือไปแป๊บนึง
อะไร What is this ว่าไปหยังกาลเกตลงไปแล้วมันนี่จะล้ำถาก็ได้เนาะแม่เนาะ สบายดีทั่วหน้ามวลมิตรชาวอีสานผู้กำลังฟังเสียงดอกเลียงเล่าในคืนนี้ อันกล้วยมาแล้วเจ้าปันมาลำตัวเอานี่ไม่เจ้าใส่ปากผงาบเอา
กาลาเกตเลยเอากล้วยตัวลานให้อมไว้ อยู่อย่างคืน
แต่ว่าไอ้กินนี่หลีทอนี่ถ้ากินเดียวทั้งลางกันเยืองพอแห้งเราแหม
เขียนจักหน่อย ทีนี้คำหนึ่งเห็นเบิด เปลี่ยนได้
บัดนี้เรามาเรียกกันสิขี่แกนกันละเก
ให้อมไว้ อยู่อย่างคืนหนึ่งทีสองทีสามทีมามีแหงเทียนอก็มีแหงนะตัวกระจังว่าคน
สีกัน
โอ้ยนอโอ้ยนอ นา นอ